มาขึ้นรถ
สวยพี่เย็น
เอ้าชุบกูเอ้าเหี้ยงงว่ะ
ใจเธอ
มึงจะอุ้มก่อนเลยไหมล่ะมึงงั้นมึงอุ้มก็ได้หน้าที่มึงอ่ะ
ให้ผมอุ้ม
เออ
ครับลุง เขาห้ามอะไรไหมอ่ะ
น่าจะไม่ห้ามนะเพราะว่าบัตรผู้เล่นใหม่มึงหมดไปแล้วปะหรือว่าได้วะไม่รู้วะ
หมดพี่ผมไม่มีบัตรผู้เล่นใหม่อยู่แล้วลุง
เออ
ลุงผมมีประแจนะลุงประแจ
อ๋อเออใช่ใช่มึงมานานแล้วนี่หว่าได้ได้ได้ร่วม story ได้เพราะมึงอยู่กวนเดียวกับไอ้เฉินไง
เออเอางั้นเลยเหรอ
เออได้ร่วมได้
ไม่ไม่ให้ผมแอบทำอาวุธก่อนเลยเหรอ
เอองั้นทำก่อนก็ได้ เฮ้ยมันมีบ้านเช่าอยู่ลืมไปไอ้เฉินมันย้ายออกมาแล้วมันไปอยู่บ้านกูแล้วเดี๋ยวมึงไปอยู่บ้านเช่า
โอเคพี่
เห็นไหมความเร็วตกครับจริงๆมันต้องสองหกใช่ไหมเนี่ยความเร็วตกแล้วเนี่ยแต่นะเห็นปะลดไปแล้วเห็นปะเนี่ยลดแล้วเนี่ยสองห้าสองหกเห็นปะ แลกด้วยความเร็วที่ที่มันไอ้นี่ขึ้นครับตอนนี้รถตำรวจก็ตามผมทันแล้วแต่ผมเลี้ยวดีในเมืองเฉยๆรัดเข็มขัดยัง รัดด้วยนะ
รัดแล้วลุง
ถ้ากูโดนอุ้มก็มาช่วยด้วยนะ
ได้ลุงโอ้โห
ว่าแม่งอยู่อ่ะใช่ ใช่แม่งอยู่ไอสัตว์ แม่งดักเลเวลเลยมันอยู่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  โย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  ไอเหี้ยชุบกูไม่มีไอเหี้ย เอ บี ซี ไม่มี
ผมมีชุบอยู่ครับสองอัน
กิบได้กิบได้กิบได้
กิบให้กูหน่อยดิเลขเจ็ด
กิบได้กิบให้ได้กิบได้
เอ้ยเอาครับลง
กูโดนเปิ้ลทีร้องจาก
ยังมึงอยู่เฉยๆไว้อะ
อิ่มเลยนะ
ลงไปแล้วยกมือ
เขามีบัตรเปล่า
ไม่มี
ไม่ไม่เป็นไรไม่โดนหรอก เลขเจ็ดเลขเจ็ดเลขเจ็ด
บอสกิฟถึงไหมครับ
อยู่อ่ะพวกมันอยู่อ่ะ
อยู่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  เตรียมตัวเกียร์อยู่เฉยๆนะไม่ต้องทำอะไรก็ได้มึงแค่ยืนดูเฉยๆเขาไม่ทำอะไรมึงหรอก
โอเคผมวิ่งทะลุเข้าตู้เลยดีกว่าลุง
ไป
รถรถมันนะรถมันหมดเลย
เกียร์ลง
กูวิ่งก่อนละมึง
มันอยู่ด้านซ้ายปะ เดี๋ยวขึ้นรถก่อนกูเล่นบนรถนะกูเล่นบนรถกูใช้ปืนอ่ะใครใช้ปืนเล่นบนรถ
ตู้ดำมีครับตู้ดำตู้ดำ
เฮ้ยตู้ดำมีนี่หว่าไอสัตว์แป๊บนึงเอาของตู้ดำก่อน เกาะไม่ได้คราฟอีกไอ้เหี้ยเอ้ย อย่าลืมเพื่อนล้มได้ชุบนะเว้ยสำคัญนะ
มันอยู่บนหลังคานะ
เอออย่าลืมเพื่อนล้มได้ชุบเดี๋ยวกู reload ลูกกระสุนก่อน
เกาะใครมีเกาะในตู้พยายามนวลๆเนียนๆแล้วก็หนีไปเอาเกาะเพิ่มได้นะเว้ย
เกาะในตู้กูไม่มีว่ะไอ้เหี้ย
อันเนี้ยใครใครใครคราฟไว้เผื่อใช้ step นี้ได้เว้ยเซิร์ชใช้บ่อยไม่ตายยากด้วย
เทรดเกาะให้กันได้ปะวะสม
ไม่ได้ครับพี่ไม่ได้ครับ
อันนี้รถมันนี่นีออนเนี่ย
มันน่าจะอยู่เยอะอาการนี้
อย่าลืมพวกชุบนะเว้ยตัวชุบอะอย่าลืมบูทนะมันมีแน่นอนไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูไปยิงให้ไหมแล้วมึงเปิดเดือดได้นะพันคุณ reload ลูกกระสุนก่อน เผารถมันก่อนไหม
ตู้อะไรนะตู้ดำ
มันมีคันไหนบ้างอ่ะ
ไม่ไม่แน่ใจว่าไอ้ตรง
เผารถก่อนเผารถก่อนเผารถก่อน
เผารถมันก่อน
ไอ้มิโก้ไอ้นิกกี้ไปเผารถดิ
คันนี้คันหนึ่ง
ข้างล่างด้วยข้างล่างด้วยเผาไม่ได้เอาข้างล่าง พอพอ มันเผายังไงวะ เผาไม่ได้วะใครก็ได้เผาดิ เผาไว้ไว้ไงวะ เผาไม่เป็นอ่ะใครเผาดิเผาไม่เป็น ใครได้มาเผาดิ วางน้ำมันหน่อยวางน้ำมันหน่อย อ๋อได้ละไอ้นี่มาเผาตรงล้อนี่ไอ้นี่เผาตรงล้อเทตรงล้อพอ เทตรงล้อไปเลย
ลุงผมเมื่อกี้ผมได้รถ ลุง
ถ้าได้เผาดิเฮียกูรัวๆแล้วเนี่ย
พี่เผา
ไปไปลั่นมันน้ำมันใหม่ไปลั่นน้ำมันใหม่
ไปน้ำมันเอาน้ำมันไปราดก่อน
เฮ้ยเฮีย
เออมันเหมือนมันจะเล่นนะมันยิงมาใช่ไหมใช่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  ไม่หรอก
ไปไปไปมันยิงไปไปมันยิง
รวยไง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 
หลังหินก็มีนะหลังหินนะ
รวย เออว่ะเอ้ยมันมีหลังหินด้วยนะ
หลังหินตรงไหน
ระวังรถระเบิด
ลุงข้างหลังอ่ะไม่รู้ว่าคนดูหรือเปล่านั่นน่ะยืนอยู่น่ะเฉินเหินโหนกไม่ใช่เฉินเหินโหนกนะคล้ายๆกัน
ไปดูก่อน ไม่ใช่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 
ทรายบางทีมันมันเผาไม่ได้ไปทะเลทรายอ่ะ ถ้ามันจอดพื้นคอนกรีตตรงนู้นนะเผาได้
ไอ้เหี้ยอย่าเข้าพุ่มมันสิ
ไปไปเอาไหมเดี๋ยวกูยิงให้ ใช่มันเปล่าวะใช่เหรอวะ ใช่ที่อะไรอ่ะ
ไม่ใช่ลุงไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ เฮ้ยฟีฟูเรียสีชมพูใช่พวกมันปะ
สีชมพูมีครับมีฝั่งมันมี
มึงไปดูดิมึงไปดูดิขึ้นมึงลองไปดูดิขึ้นรถน่ะพี่โนไปอ่ะรถพี่โนไปดูดิใช่เปล่า
มา
ไม่ใช่
ข้างหลังเลยต้องเห็นนะข้างหลังซ้ายมือ อ๋อเช็คชื่อ
ไม่ใช่พี่โนเราเคยขับรถชนกันแล้วไม่ใช่
ไม่ใช่
อ๋อชมพูคนนี้
ลุงอะ ลุง
ว่าไง
คนนอนหลังคาบานเลย
ใช่ไหมไปขึ้นเอาไปเล่นบนหลังคาไปด้านซ้าย
โอ้โหเหี้ยชุดนอกด้วยสัตว์
มันใส่แล้วสูตรไอ้เหี้ย
ระวังนะน้องระวังนะ
แจ้งเกินแล้วดีนะ แยกไม่ออกแม่งตีฟรีเนี่ย
ไม่ตี
ขึ้นไปเล่นบนหลังคาขึ้นไปบนหลังคาเล่นบนหลังคาเล่น
เอ้ยระวังมาแล้วได้หัวฟ้า
เลยอ่ะ หลังมาหลังมาหลังมา
หลังขึ้นมาบนหลังคาขึ้นมาบนหลังคาเล่นได้บนหลังคาเล่นได้
บอย ได้กับไม้ ระวังไอ้
เอาเอามันเฮ้ย เฮ้ยตก
ไปลงเล่นล่าง
ผมโหดตะลิงจิงโจ้ผมโหดตะลิงจิงโจ้
โดนโจ้ตีนโดนโจ้โจ้โจ้
ผมดูครับผมไม่เกี่ยวผมดูครับร้องเพลงให้ฟังเอาไหม
เอาดีเอาดีพี่เล่นดีพี่ไม้อะเล่นดี
ไม่ว่าจะสูง
ที่มันชิดไปอ่ะ
แค่ไหนก็ไป
เจออย่าอยู่เลขสอง
จะหลบจะหลบจะหลบ
ไม่มีคำว่าโซ
มาขึ้นรถ
สวยพี่เย็น
เอ้าชุบกูเอ้าเหี้ยงงว่ะ
ใจถึงจะหนาวเหน็บหนาวเพียง
กูยิ้มหายไป
พี่เย็นเอาพี่เย็น
ร้อนเป็นฟืน
ชุบกูได้ไงวะเมื่อกี้
จะฝ่าไปจะหนาวเหน็บหนาวเพียงไหนจะฝ่าไป ร้อนเป็นฟืน
เอาเอาเอา
วิ่งเข้ามาทำไมเนี่ย
จะฝ่า
ก็กูวิ่งเข้าไปดูน้อง
ทุบทุบหัวทุบหัวทุบหัว
แม่งไม่ใส่สูตรแล้วไอ้เหี้ยพวกเหี้ยเนี่ย
นะฮะตอนนี้ด้านล่างนั้นนัวกันอยู่ว่าแทงไปหนึ่งทีไม่โดนหลบไปได้หนึ่งทีแทงต่อไปคนหนึ่งหลบมาคนหนึ่งปั๊มคนหนึ่งฟาดไปไม่โดนนะอีกทีฟาดไปอีกทีหนึ่งโดน
สวยพี่สวย
เอ้ยกูเล่นให้เล่นให้
ไปไปไป
ตรงนั้นใส่เกาะใหม่ไหมฮะใส่เกาะใหม่เรียบร้อยแล้วตอนนี้
ชุบหน่อยเซิร์ฟ
เอ้า
เหี้ยอะไรจ้ะ
อะไรวะเนี่ย
มันห่อไม่ติด
พี่มันหมดยังอ่ะมันหมดยัง
เกี่ยวผมนะ
ไหนเข้าคน
ไม่รู้ว่าใครเป็นใครอ่ะไอ้เหี้ยงงจัด
มีคนตก
กองโจรไอ้เหี้ยเล่นแบบกองโจร แยกไม่ออกไอ้เหี้ยงง ใช่ดีจีเหรอน่าจะใช่มั้งไม่รู้ไอ้เหี้ยไม่รู้ก็บอกอยู่กูกูไม่รู้ ใครเปิดพนันไหมวะไอ้เหี้ยแค่นี้ก็จะตีกันชิบหายแล้วยังเปิดพนันอีกใครวะเนี่ย ใครเปิดวะ เวรกรรมไอ้สัตว์ ใครเปิดเนี่ยไอ้เหี้ย ใครเปิดแค่นี้ก็ตีกันชิบหายแล้ว ใครโดนโถมหรือว่าไอ้บ๊อบโดนโถมมันไม่ต้องมาบอกผมผมบอกน้องวิธีจัดการไปแล้วเว้ยอันนี้เข้าใจว่าโดนโถม ผมบอกวิธีจัดการของน้องไปเรียบร้อยแล้ว เราพิมพ์ในส่วนที่เราโดนอยู่นะตรงนี้ดีกว่าครับ อย่ามาพิมพ์กันข้ามช่อง เฮ้ยตอนเนี้ยสิ่งที่ต้องทำคือต้องปิดไอเนี้ยก่อนครับ ปิด ปิดไอเนี้ยครับพนันอะต้องปิดพนันก่อนสิ่งที่ต้องทำแค่นี้ก็ทะเลาะกันตายแล้วฮะ
เอาหลังขวาแตก
โอ้ยเฉยนี่แหละเฉยสิ่งที่กูต้องการคือกูที่มึงเจอกูนี่ ตอนกูอุ้มนี่มึงก็เจอกู ศัตรูตัวการของแม็กจริงๆกลายกับกลายมาเป็นพระพระเอก ฉันเป็นพระเอกในหัวใจเธอ บอกแล้วไม่ได้จูนกับแม็กกูคิดแม่งยิงโดนทุกดอกไอ้สัตว์ ไม่ไหวแล้วน้องยอมเถอะ น้องไม่ไหวแล้วน้อง ผมไปกดเคสแล้วกันไหนๆก็รอดน่าจะรอด
เชี่ยมึงยิงไม่ได้หรอพี่โม ยิงได้ยิงได้ แตกหมดแตกหมด
เรียบร้อยสี่ล้อ เบรกไม่อยู่ครับไหลยาวๆชนหินหนึ่งทีไม่ชน ไหลยาวรถคว่ำพลิกคว่ำชนต้นไม้ป้างปัดครับ สี่ล้อยังเอาได้ สี่ล้อพระเอกในหัวใจเธอ กูบอกเลยถ้ากูฟื้นนะพวกมึงไม่รอด กูบอกเลย มาแล้วแท็กไหนแท็กเราหรือแท็กมันบีบแต่ใส่กันไม่ใช่
มีแท็กขาวน้ำเงินสวนมาทางรถไฟอะเช็คหน่อยมีศพไหม
ลงน้ำเหรอ ยิงรถไปครับรถใกล้พังแล้ว เฮีย ยิงรถว่ะไอสัตว์ไม่ยิงคนด้วย
ประตูขวากูยิงกูยิงได้หรอ
เอาเดเอาเดยิงรถอะเอาเด น้ำมันหมดเหรอน้ำมันหมดด้วยว่ะ เราจะไปเรเบลเนี่ยดูเชิงละต้องรีบจบไปเฉยตอนนั้นไป
เรเบลเคลียร์แล้วใช่ไหมครับโอเคครับ
โอเคเรเบลเคลียร์เอาเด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 เรเบลเคลียร์แล้วเอาเดเอาเดสัตว์กลับไปไหนไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยดีตายหาหมด
โดนป่าวโดนผมไม่โดนโดนไม่โดนไม่โดน
เรียบร้อยสไลด์หลบหนึ่งทีเอาละฮะถึงการวิ่งมาราธอนโลกแล้วครับเอาแล้วล้มเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
เยี่ยมนะครับ
พอเฉยรู้ว่าลุงโดนอุ้มเฉยจะไม่ทน
เฉยจะไม่ทน
เคลียร์นะครับ
ต้องเฉยเคลียร์แล้วครับเดี๋ยวดูเลขให้
ไอฮอไอฮอ
อ๋อ
นิ่มๆคันเดียวพอไอ้เหี้ยกับแท็กคันนี้ไอ้สัตว์คันเดียว
หมอฝากส่งด้วยนะครับหมอ
ได้ครับได้ได้
ใส่บินเลยครับ
แล้วใส่บินครับลุง
ครับผม
อ่าของเฉยเพิ่งเคลียร์ไปครับอ่าน่าจะอยู่ที่บ้านอ่ะโจรเมื่อกี้เห็นจุด
เอ่อหกหกหกอะไรวะหนึ่งหนึ่งหกครับ
หนึ่งหกหกหนึ่งหกหกเคลียร์นะครับ
หนึ่งหกหกนะครับ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหก
โอเคครับ
หนึ่งหนึ่งหกเคลียร์นะ
เอ่อขอเออหมอมีมีอาหารไหมขออาหารหน่อย
ไม่มีเลยครับไม่ไม่
ไม่ไปส่งโรงพยาบาลหน่อยดิโรงพยาบาลในเมืองนะโรงพยาบาลในเมืองเดี๋ยวผมขับให้ขออนุญาตขับให้นะจะได้ไว
ผมขับไวกว่าเปล่าลุง
ไม่ผมขับไวกว่าผมคิดว่าผมเทพกว่าหมอแล้วกันอะ
ไม่ไม่น่าได้หรือเปล่าไม่ได้
Let it go.
ฮัลโหลอยู่วอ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 หมอปะ
อยู่อยู่
ย่าอ่าพวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกู